นอสตราดามุสเมืองไทย โหรโสรัจจะ ผ่าดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือพ่นไฟ พระราหูย้ายเข้าราศีเมษ ทับลัคนาบ้านเมือง วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระพฤหัสบดี ย้ายเข้าราศีมีน ในภพวินาศของบ้านเมือง วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาราศีเมษ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระเสาร์ยังสถิตราศีมังกรไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โลกจะถึงการแตกดับ โลกจะสิ้นสุดก็เพราะไฟ ไฟจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้พินาศสูญไป แต่ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็คือไฟจากกิเลสตัณหาของมนุษย์ ที่กำลังแผดเผาให้ผู้คนย่อยยับไปทุกๆขณะ เพราะบัดนี้ ผู้ปกครองประเทศไม่ตั้งมั่นในศีลธรรม และกุศลจิตของชนทั้งหลายเสื่อมคลายลง ที่จะเกิดความเดือดร้อนกันทั่วไป ข้าวยากหมากแพง เกิดการรบราฆ่าฟันกันและเกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุด ที่มนุษย์ไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ ปีขาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ประเทศไทยของเรานี้ยังต้องประสบกับโรคระบาดร้ายแรงที่สุด ที่เคยเกิดขึ้นบนโลกของเรา ผู้คนทั่วโลกล้มตายไปเป็นจำนวนมากกว่าครั้งใดๆ เป็นระนาว สิ้นสุดการรอคอย นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรัจจะนวลอยู่ นักทำนายดวงเมืองที่มีความแม่นยำที่สุด เลื่องลือและมีชื่อเสียงมากในปีที่ผ่านมา ที่ถ่ายดวงเมืองไว้อย่างเข้มข้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงบ้านเมือง การเมือง เศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ สถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร ไม่มีเดือนไหนยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เรียกว่าไม่สามารถวางใจอะไรได้เลย ทั้งในเรื่องของโรคร้าย ภาวะเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ วิบัติต่างๆ หรือเหตุการณ์หนักๆของบ้านเมืองอย่างรัฐประหาร ที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ ก็ยังไม่มีใครทราบได้ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้อรรถรสในการเสพดวงเมืองในครึ่งปีแรกไปก่อน ฉะนั้นจะมาต่อครึ่งปีหลังหกเดือนสุดท้ายตอนจบในตอนถัดไป ซึ่งนอสตราดามุสเมืองไทย ได้กล่าวตบท้ายว่า โดยทั่วไปแล้ว การอ่านดวงพอจะถอดคำพยากรณ์ตลอดปีอย่างหยาบๆ สำหรับบ้านเมืองของเราและประเทศข้างเคียง ตลอดจนสถานการณ์โลกไว้ดังนี้ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชะตาเมืองขาดเกิดจราจล ธนาคาร การเงิน เข้าสู่จุดเดือด อันตราย หุ้นตกวินาศสันตโร คนฆ่าตัวตายจำนวนมาก ดาวพระเคราะห์มฤตยู ทำมุมตั้งฉากกับพระเสาร์ ด้วยการทำมุมเช่นนี้ถือว่าเป็นจุดอันตรายมาก เท่ากับเพิ่มความรุนแรงให้กับสิ่งที่ติดตามมา คือโรคระบาดและเรื่องของยุ่งยากนานาประการ เข้าลักษณะชะตาเมืองขาดควรทำบุญ สร้างพระและประกอบการกุศลตามลัทธิศาสนาต่างๆ ให้มากขึ้น บ้านเมืองจึงจะพ้นเคราะห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ให้พึงระวังจะรุนแรงขึ้น ผู้ที่ไม่ประมาทควรเตรียมการสร้างมหากุศลสะเดาะเคราะห์เมืองครั้งใหญ่เสียทีจะเป็นการดี เดือนมกราคมนี้ มีการก่อวินาศกรรมครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร สถานทูตหลายประเทศถูกทำลาย มีผู้คนเสียชีวิตจำนวนมาก เกิดการจราจลในไทยขึ้นหลายแห่ง ผู้คนล้มตายนองเลือด บ้านเรือนย่อยยับไปทั้งเมือง ทางภาคใต้ ถูกก่อวินาศกรรม ชาวต่างชาติเสียชีวิตจำนวนมากจากการก่อการร้าย การเกิดอุบัติเหตุหมู่มีผู้เสียชีวิตมากมาย จะมีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่า ผู้ใหญ่ในแผ่นดินของเราจะเป็นอันตราย นักการเมืองประหัตประหารกันต่อหน้าและลับหลัง การโค่นล้มยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง เศรษฐกิจยังคงตกต่ำสุดๆ หุ้นพัง สถาบันการเงินและธนาคารเป็นเดือด เข้าสู่จุดเดือด เป็นระยะวิกฤตและอันตราย ผู้ก่อการร้ายจะกำเริบเสบสารเป็นการใหญ่ เศรษฐกิจจะตกต่ำสุดๆ เกิดภาวะเงินฝืดเคือง โรงงานทั้งเล็กและใหญ่ปิดตัวลงมากมาย ปัญหาคนว่างงานมีไปทั่ว แก้ไม่ตก มีคนฆ่าตัวตายกันเป็นแถว เป็นระยะที่ดาวบาปประเคราะห์ทำมุมจตุโกณ บ่งบอกถึงเป็นเดือนอันตรายประมาทมิได้ทุกๆทาง ธุรกิจสับสน กระแสเงินตรามีจุดเดือด ภาวะทางการเงินตึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างแดนเป็นหนี้สินมากมาย เศรษฐกิจของประเทศเริ่มตกต่ำอีก ข้าวยากหมากแพง หุ้นตกอย่างวินาศสันตโร วงการสงฆ์ไทยจะต้องปฏิรูปอย่างหนักทั่วทุกวัด ปลายเดือน รถไฟชนกันและตกราง คนตายนับร้อยและบาดเจ็บจำนวนมาก ประเทศข่ายอาหรับจะมีการแตกแยกกันอย่างรุนแรง จะถูกก่อวินาศสันตกรรมเสียหาย แผ่นดินไหวในสหรัฐอย่างรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆ ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ถือเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ตั้งเมืองมา สหรัฐอเมริกามีเหตุต้องเสียหน้าบ่อยๆ รวมทั้งค่าเงินดอลลาร์ในตลาดโลกก็ตกต่ำฮวบฮาบ เกิดความวุ่นวายภายในประเทศ สงครามระหว่างผิวจะปะทุขึ้นอีกครั้ง ผู้คนล้มตายเป็นบือ รัฐบาลอิหร่านประกาศใช้กฎอัยการศึกในหลายหัวเมือง มีการปราบจราจลในประเทศมุสลิม เผาโรงเรียน โรงหนังในอิหร่าน คนตายหลายศพ เกิดแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียครั้งใหญ่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมืองไทยแผ่นดินไหว สถานการณ์โลกวางใจไม่ได้ วาตภัย เศรษฐกิจตกต่ำ เหตุการณ์นองเลือด โรคระบาดชนิดใหม่แพร่กระจายไปทั่วประเทศ คนจำนวนมากติดต่อโรคนี้อย่างรวดเร็ว หายารักษาไม่ได้ ประชาชนและแพทย์ต้องตายลงเป็นจำนวนมาก เกิดความแห้งแล้งรุนแรงทุกภาค ประชาชนขาดเครื่องใช้และน้ำบริโภค บ่งบอกถึงเดือนอันตรายประมาทมิได้ทุกๆทาง ความสูญเสียทรัพยากร การแตกความสามัคคีภายในและอุบัติเหตุใหญ่ๆ ข่าวอันน่าสลดและสะเทือนใจที่สุด บุคคลที่กลุ่มกำลังอยู่ น่าจะตระหนักถึงอันตรายทั้งภายในและภายนอกที่ค่อนข้างรุนแรงมาก ระยะนี้บุคคลสำคัญและผู้มีชื่อเสียงของประเทศ จะถึงแก่กรรม ผู้คนระส่ำระสาย อาจมีอุบัติเหตุหมู่ เช่น โปะล่ม เรือโดยสารขนาดใหญ่อับปางกลางทะเล ล้มตายเป็นจำนวนมาก อุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ และทางเรือ เกิดแผ่นดินไหวสุดหฤโหดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ฝังคนทั้งเป็นนับร้อยนับพัน เหมือนมด เหมือนปลวก เศรษฐกิจถดถอยเกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภค โจรผู้ร้ายฉวยโอกาสปล้นสะดม ปลายเดือนธนาคารส่วนเซ ผู้คนแห่ถอนเงิน บ้านเมืองอลเวงตลาดหุ้นไทยยังอับเฉา สุดจะเยียวยาได้ วาตภัยจะมีอำนาจร้ายแรงที่ทำลายความเสียหาย แก่มนุษย์ทั่วไป เกิดน้ำท่วมใหญ่ในปากีสถาน คนตายเป็นพัน ประเทศจีนน้ำท่วมหลายเอเคอร์ และวาตภัยอันเกิดจากไต้ฝุ่น ได้ทำความเสียหายแก่ญี่ปุ่นภาคใต้อย่างหนัก ประเทศแห่งหมู่เกาะทะเลใต้และมหาสมุทรแปซิฟิก ซีกตะวันตก จะเกิดวาตภัยอันรุนแรง ซึ่งประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ กับหมู่เกาะฟิลิปปินส์ จะอยู่ในข่ายอันตรายด้วย รวมทั้งภูเขาไฟใต้ทะเลจะปะทุขึ้นมา แถบแอฟริกา อาจใช้อาวุธร้ายแรงเข้าประหัตประหารกัน เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำ อาหารการกินขาดแคลน โรคภัยคุกคาม ปากีสถานนองเลือด ตำรวจยิงชาวบ้านตายเป็นร้อย บาดเจ็บสาหัสเป็นพัน สำคัญในปากีสถานอีกเป็นจำนวนมาก เกิดแผ่นดินไหวในอิหร่านอย่างรุนแรง มีคนตายเป็นจำนวนมาก บาดเจ็บจำนวนเป็นแสน ราษฎรไร้ที่อยู่ ห้าหมื่น และเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเม็กซิโกติดตามมา เกิดจราจลในนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาคนนับแสนปั่นป่วน พากันเผารถยนต์ ตำรวจต้องขว้างระเบิดน้ำตา และใช้สายดับเพลิงฉีดน้ำสลายผู้คน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพมหานคร การเมืองขัดใจกัน เดือนนี้ระวังยุบสภาปฏิรูป มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ ดิน ฟ้า อากาศจะแปรปรวน โลกกำลังวิบัติ การเมืองบ้านเราระส่ำระสาย และมีภัยรอบข้าง ทำให้ดูเหมือนเกิดความคับขัน มีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไฟป่าเผาผลาญ ไฟลุกโชติช่วงไปทุกหนแห่ง มีการลอบวางเพลิง จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ คนตายนับสิบและบาดเจ็บจำนวนมาก บุคคลสำคัญจะขัดใจกัน จะตกจากตำแหน่ง อาจมีการปรับครม.หรือยุบสภา ระหว่างการก่อวินาศกรรม ความตึงเครียดตามชายแดนยังไม่บรรเทา อยู่ในสภาพเดือดร้อน บ้านเมืองจะมีการปฏิรูปเป็นการใหญ่ นักวิชาการ คงจะถูกดึงเข้ามาช่วย แต่ดวงดาวของบ้านเมือง คงถอยหลังเข้าคลอง แบบชนิดกู่ไม่กลับ ต่อให้เทวดาหน้าไหน อาสามาแก้ไขปัญหาอันยุ่งยากสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนของประเทศมิได้ การสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศในระยะนี้ เป็นนิมิตร้ายของประเทศไทย ย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว ยังประสบกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ หุ้นตก วินาศสันตโร ธนาคารจะเข้าสู่จุดคับขัน ความยากลำบากแร้นแค้นจะมีไปทั่ว ชาวนากรรมกรมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย จะประสบกับภัยแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำดื่มและน้ำใช้ทางการเกษตรและอุตสาหกรรม เกิดสงครามแย่งน้ำ ศีลธรรมเสื่อมโทรม วัยรุ่นสร้างปัญหาให้กับสังคม ประพฤติตนแบบสุ่มเสี่ยง มั่วสุมและติดยาเสพติด คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีใหม่ๆกลายเป็นวัฒนธรรมที่ผิดๆ ทั่วโลกจะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศ เครื่องบินจะตก สหรัฐจะพบกับความหนาวอันรุนแรง พายุหิมะ บ้านเมืองจะเป็นอัมพาต โดยเฉพาะจะมีคนตายเพราะความหนาวเป็นจำนวนมาก เกิดไฟป่าครั้งใหญ่ในออสเตรเลีย ต้นไม้บ้านเรือนเสียหายไปมากกว่าครั้งใด เกิดไฟไหม้ป่าตอนเหนือลอสแอนเจลิสในสหรัฐอเมริกา บ้านถูกเผาไปหลายหลังรุนแรงมาก ส่วนยุโรปอากาศหนาวจัด เป็นความหนาวที่หนาวที่สุดในรอบร้อยปี น้ำมันเชื้อเพลิงจะขาดแคลนไปทั่วโลก เกิดความวุ่นวายและอุบัติเหตุอันร้ายแรง สิ่งที่น่าวิตกคือภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ยุโรปจะมีปัญหาการสไตร์หยุดงานของกรรมกร จะเกิดรถไฟชนกันคนตายนับสิบ และบาดเจ็บจำนวนมาก สุดท้าย ระวังปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัญหาชายแดนไทยกับพม่า จะก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งอย่างรุนแรง